สองสีนี้เป็นสีที่ปังที่สุดสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ สีน้ำตาลและสีน้ำเงินค่ะ ใครที่เน้นในเรื่องของโชคลาภนะคะ ชอบเสี่ยงโชคทุกๆ 15 วันหรือทุกๆเช้าเย็นนะคะ เน้นในเรื่องของโชคลาภพินแนะนำเป็นกระเป๋าสตางค์ใบสีน้ำตาลนะคะ แต่ถ้าวันนี้นะคะทำงานมีเจ้านายค้าขายนะคะ และชอบเสี่ยงโชคนะคะ ทุกๆ 15 วันนะคะ เน้นในเรื่องของณเมตตาด้วย พินแนะนำเป็นกระเป๋าสตางค์ใบสีน้ำเงินนะคะ ซึ่งกระเป๋าสตางค์นะคะ จะมีพุทธคุณที่หนุนในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภณเมตตาให้ครบเลยนะคะ เป็นวิธีการปั๊มจมลงทองนะคะ ซึ่งการปั๊มจมลงทองนะคะ จะทำให้พุทธคุณติดแน่นฝังจมนาน ไม่ต้องเสียเวลาท่องคาถานะคะ ไม่ต้องเสียเวลาหาของมงคลใส่ด้านในอีกเลย เพราะมีให้ครบในกระเป๋าสตางค์นะคะ มีเลขมงคล 6395 ด้วยนะคะ 6395 เป็นเลขที่หนุนการเงินที่มาจากโชคลาภค่ะ เพราะมีชุดคู่เลข 39 นะคะ 39 หรือ 93 เป็นชุดคู่เลขโชคลาภแห่งชัยชนะนะคะ เขาประกบด้วยเลข 6 ค่ะ เพราะ 6 หมายถึงเงินและความสุขนะคะ เน้นในเรื่องของโชคลาภหลักๆเลยนะคะ และพุทธคุณของยันเศรษฐีนี้นะคะ นอกจากจะหนุนในเรื่องของการเงินณเมตตาแล้วจะมีพุทธคุณหนุนในเรื่องของโชคลาภ ใครที่ซื้อหวยไม่ถูกสักทีนะคะ หรือติดต่อการงานติดติดขัดขัดนะคะ จะมีชุดเลขมหามงคลแห่งโชคลาภด้านในกระเป๋าสตางค์ด้วยนะคะ ครบจบในใบเดียวนะคะ กระเป๋าสตางค์ไม่ต้องช่องคาถาไม่ต้องเสียเวลาหาของมงคลใส่ด้านในอีกเลย เพราะมีให้ครบจบในใบเดียวในกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขนะคะ รุ่นนี้พินมีส่วนลดให้นะคะหางซิปของใบกลางนะคะ จะมีพุทธคุณของยันพระศิวลีหนุนในเรื่องของการเงินและโชคลาภด้วยนะคะ กระเป๋าสตางค์นะคะ นอกจากจะมีใบกลางแล้วนะคะ มีใบสั้นและกระเป๋าสตางค์ใบยาวนะคะ ใบยาวใส่โทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะคะ